สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของความสอดคล้อง ซึ่งมันไม่ใช่ของประธานและกริยาแล้ว แต่ว่าเราจะพูดถึงความสอดคล้องของกริยากันเอง นั่นก็คือผมเรียกมันว่าใครนะครับ ตามหลังใคร ใครตามใครนั่นเอง คือเราต้องรู้นะในรูปของคำกริยาเนี่ยเขาจะมีpattern ของเขาอยู่นะครับ ดังนั้นผมจึงตั้งหัวข้อขึ้นมาว่าเป็น need to know basic regulations ก็คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ สิ่งที่ผมพูดอยู่บ่อยๆเลยนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับ The verb that can be put after subject of the sentence are present verb and past verb only ประโยคนี้พูดถึงอยู่บ่อยๆนั่นก็คือกริยาที่ตามหลังประธานได้นั่นก็คือจะมีแค่กริยาช่องหนึ่งและกริยาช่องสองเท่านั้น นั่นแปลว่ากริยาทั้งหมดที่มันมีมีอยู่ห้าช่องเนี่ยนะครับ มันตามได้แค่ช่องหนึ่งและช่องสองเท่านั้น ช่องศูนย์ตามหลังประธานเลยไม่ได้นะครับ ช่อง ing ตามหลังประธานเลยไม่ได้ กริยาช่องสามตามหลังประธานเลยไม่ได้ ดังนั้นต้องรู้ให้ดีข้อนี้นะครับ ต่อมาครับข้อสองครับ The verbs that can be put after verb to be and present participle and past participle only นั่นแปลว่าคำกริยานะครับที่เอาไปวางหลัง verb to be เนี่ยมันมีมีได้อยู่สองรูปก็คือ verb to be แล้วนะครับ ก็จะเป็น verb ing และ verb สามนะครับ verb ing เนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า present participle และ verb สามเนี่ยชื่อมันก็คือ past participle นั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ The verbs that can be put after verb to have is past participle only แปลว่าคำกริยาที่จะเอาไปวางหลัง verb to have ได้เนี่ยมันมีแค่ช่องสามเท่านั้น นั่นแปลว่าเราจะเอา verb ing ไปตามหลัง verb to have ไม่ได้ เอา verb ศูนย์ หนึ่ง สอง เอาไปวางหลัง verb to have ไม่ได้ครับ เพราะมันเป็น pattern ของเขาตามหลัง verb to have เนี่ยจะต้องเป็นช่องสามเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่ครับ เป็นข้อสรุปใช่ไหมผมบอกว่า when verb to have and verb three was gathered together called perfect แปลว่าเมื่อ verb to have นะครับ และกริยาช่องสามอยู่ด้วยกัน คือแบบเนี้ยนะครับ เราจะเรียกมันว่า perfect ข้อห้าครับ เมื่อ verb to be และ verb ing คือตัวนี้นะ วางอยู่ด้วยกัน was together together called continuous เราจะเรียกมันว่า continuous เออ มันเป็นรูปแบบหนึ่งที่เราเรียนเรื่องของ tense นั่นเองจำได้ไหมนะครับ และข้อ หก ครับ when verb to be and verb three was together together called passive passive เนี่ยก็คือเราจะรู้จักกันในรูปของ passive voice ใช่ไหมครับ มันก็คือรูปนี้ครับ verb to be และตามด้วย verb สามเนี่ยเขาเรียกว่า passive นะครับ เอาละคราวนี้เรารู้ละกฎมันมีอย่างนี้นะ ก็คือข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ สรุปหน่อย ข้อที่หนึ่งก็คือกริยาที่ตามหลังประธานได้เลยคือมีกริยาช่องหนึ่งและช่องสองเท่านั้นใช่ป่ะ ข้อที่สองคือกริยาที่ตามหลัง verb to be เป็น verb ing กับ verb ช่องสามนะครับ ส่วนข้อสามก็คือกริยาที่ตามหลัง verb to have นะครับ จะต้องเป็นช่องสามเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกกันครับ พาดหัวข้อไว้ว่า verb error verb error ก็คือมันจะต้องผิดที่คำกริยาแน่ๆนะครับ ดังนั้นเราก็จะเช็คคำกริยาอย่างเดียว ข้อที่หนึ่งคำกริยาคือคำว่า begun คำว่า begun เนี่ยมันเป็นกริยาช่องอะไรครับเนี่ย เป็นกริยาช่องสามใช่ไหมกริยาช่องสามตามหลังประธานได้ปะตามหลังประธานไม่ได้ เพราะบอกแล้วว่ามันจะมีแค่ verb หนึ่งและ verb สองเท่านั้น ผิดที่คำว่า begun นี่แหละ และต้องเปลี่ยนให้เป็นช่องหนึ่งหรือช่องสองนะครับ เป็นช่องสามไม่ได้นะครับ ต่อมาข้อสองครับ ข้อสองครับ คราวนี้มันมีสองประโยคใช่ไหมมันมีคำว่า when เข้ามาเชื่อมเนี่ยนะครับ เป็น the cake breaks คือเค้กเนี่ยมันแตกมันเละเทะนะครับ when she touch it ตอนที่เธอไปสัมผัสมัน สิ่งที่มันดูแปลกๆก็คืออะไรครับ ข้างหน้าตรงนี้ใช่ปะเขาใช้กริยาช่องหนึ่งใช่ไหมกริยาช่องที่หนึ่งเท่านั้นนะ ที่มันสามารถเติม s หรือ es ได้นะครับกริยาช่องอื่นเติมไม่ได้นะครับ แต่คำนี้ไอ้ตรงคำว่า touch เนี่ยนะครับ มันเติม ed กริยาที่เติม ed เนี่ยแสดงว่าทำไมครับกริยาที่เติม ed เนี่ยเป็นสองกับสามอืมแล้วยังไงต่อครับ มันผิดตรงไหนล่ะคราวนี้ ตามหลัง when เป็น verb สองอะถูกแล้วนะครับ ดังนั้นข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เป็น verb สอง เช่นเดียวกัน เป็นการเล่าเรื่องนะ เป็นการเล่าเรื่องว่าตอนที่เธอไปสัมผัสมัน ไปจับมันปุ๊บ มันก็แตกพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้อย่างข้อสองเนี่ยนะครับ มันสามารถเขียนได้ทั้งสองรูปแบบ แต่ต้องเขียนให้มันเหมือนกัน แบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือถ้าข้างหน้าใช้หนึ่งเนี่ย ข้างหลังก็ต้องใช้หนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตรง break เป็นหนึ่งเนี่ย ตรง touch เนี่ยต้องไม่เติม ed อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับ break จะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า broke แล้วมันจะถูก มันเขียนได้ทั้งสองแบบนะครับ ข้อสามครับ ข้อสามคำกริยาคือคำว่า blows ตัวนี้นะครับ เป็น สอง ประโยคอีกแล้วครับ ยังอยู่ในเรื่องของ when เห็นไหมกริยาของประโยคที่ สอง อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงคำว่า moved เห็นไหมว่ามันทำไมครับ มันไม่เข้ากันอีกแล้ว ในประโยคประโยคหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ามันใช้กริยาช่องหนึ่งก็จะใช้ หนึ่ง หมดแหละนะครับ ถ้าใช้กริยาช่อง สอง ก็จะใช้ สอง ทั้งหมด แต่คราวนี้มันมี หนึ่ง ด้วยและมี สอง ด้วยนะ verb ที่มันเติม ed นะผมบอกแล้วนะก็คือมันเป็น สอง หรือไม่ก็ สาม นะครับอ้าวแล้วยังไงต่อครับ แล้วอย่างเงี้ยตรงไหนมันผิดครับ ประโยคนี้บอกว่า when the wind blows ตอนที่ลมพัด the flowers in the garden move left and right ก็คืออะไรเอ่ย ดอกไม้เนี่ยในสวนมันก็ขยับซ้ายขวาใช่ไหมเออประโยคแบบนี้มันก็เป็นประโยคที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นประโยคปกติสถานการณ์ปกติเป็นเรื่องทั่วไปใช่ปะพอลมพัดเนี่ยดอกไม้มันก็โยกไปโยกมา ดังนั้นนะครับ ถ้าจะแก้ให้ถูกต้องคำว่า moved ตัวนี้จะต้องตัด d ออกครับ และยังจำเรื่องของความสอดคล้องของประธานกริยาได้ไหมว่ามันมีประธานใช่ปะแล้วมากับ พี พี เห็นไหมครับ นี่ in ขึ้นต้นด้วย in on at under อะไรพวกนี้เรียกว่า prepositional phrase ยังพอจำได้ไหม ถ้าเรียนเรื่องของความสอดคล้องของประธานกริยามา เราจะดูประธานตรงไหนครับ ดูประธานตัวที่อยู่หน้า พี พี นั่นเองก็คือ flowers flower มันเติม s ดังนั้นตรงนี้ที่ถูกต้องเราก็จะแก้เป็นคำว่า move แบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ สี่ ครับ ข้อที่ สี่ Helen's mother hidden the coins in the drawer. Helen's mother แปลว่าแม่ของเฮเลนเนี่ยซ่อนเหรียญใช่ไหมซ่อนเหรียญอ่ะซ่อนเงินนะครับ in the drawer drawer ก็คือลิ้นชักครับ กริยาที่ผิดก็คือคำว่า hidden hidden เป็นกริยาช่องอะไรครับ กริยาช่อง สาม นะ hide hid hidden แสดงว่าต้องแก้เป็นช่อง หนึ่ง หรือช่อง สอง นะครับ ต่อไปข้อ ห้า ครับ ข้อ ห้า I had wrote a few letters before I received a reply แปลว่าฉันเนี่ยเขียนจดหมายอยู่ สองสาม ฉบับนะ ก่อนที่ฉันจะได้รับการตอบกลับมา สิ่งที่ผิดเห็นชัดเจนนั่นก็คืออะไรครับ had และตามด้วย write wrote wrote เป็นกริยาช่อง สอง ไม่ได้ครับ กฎบอกว่าอะไร ผมพูดไปก่อนตอนต้นคลิปคือ verb to have แล้วจะต้องตามด้วยกริยาช่อง สาม คำว่า verb to have ในที่นี้นั่นหมายถึง have has แล้วก็ had คือทุกรูปของ verb to have เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ have ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นตรงนี้ที่จะถูกต้องคำว่า wrote ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า written นะครับ ต่อไปข้อ หก ครับ Jason has sang the song since his childhood แปลว่าเจสันร้องเพลงนั้นนะตั้งแต่เขายังเป็นเด็กๆครับ childhood ก็คือยังสมัยเด็กๆนะครับ สิ่งที่ผิดชัดเจนเป็นกฎข้อเดียวกับกฎข้อที่ ห้า ครับ เน้นย้ำลงไปว่าตามหลัง verb to have แล้วมันจะต้องเป็นกริยาช่อง สาม ครับคำว่า sang เป็นกริยาช่อง สอง อีกแล้วใช้ไม่ได้ sing sang sung ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า sung ครับ ต่อไปข้อ เจ็ด ครับ Tom rides his bike to the park yesterday afternoon. Tom ขี่จักรยานของเขาใช่ไหมครับ ไปที่สวนเมื่อวานเนี่ยตอนบ่าย สิ่งที่ผิดก็คือประโยคนี้มันมี yesterday กำกับมาบอกให้รู้ว่าประโยคนี้มันเป็นอดีต และอดีตจะต้องใช้กริยาช่อง สอง แต่ rides มันเติม s ผมบอกแล้วว่ากริยาช่อง หนึ่ง เท่านั้นครับที่เติม s es ได้ แสดงว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีคำบอกเวลาที่เป็นอดีตกำหนดอยู่ในประโยค ดังนั้นคำว่า rides ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า rode แบบนี้ครับ ต่อไปข้อ แปด ครับ To our surprise, the small child swam the whole length of the pool. บอกว่าอะไรครับ โอ้เด็กตัวเล็กๆเนี่ย คนนั้นน่ะนะครับ ว่ายน้ำทำไมครับ the whole length the whole length of the pool แปลว่าความยาวของสระทั้งหมดอ่ะเฮ้ย มันทำให้เราแปลกใจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วแน่นอนครับคำว่า swim เติม s แสดงว่าเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง ครับ ถ้าเป็นกริยาช่อง หนึ่ง แสดงว่าเป็น present verb present verb ใช้ในกาลปัจจุบันใช้กับเรื่องปกติเรื่องทั่วไป แต่การที่จะเกิดเหตุการณ์ให้เราเซอร์ไพรส์ได้เนี่ยนะครับ แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดแค่เฉพาะณเหตุการณ์นั้น และอาจจะเป็นการเล่าเรื่องเท่านั้นในข้อ แปด นี้ ดังนั้น swims นี้จึงต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า swam ครับ ให้เป็นอดีตซะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ ข้อ แปด นี้นะครับ ต่อไปข้อ เก้า ครับ Someone rang the doorbell and nobody went to answer it. แปลว่ามีบางคนใช่ไหมครับ มากดกริ่งครับ ring rang rung สั่นกระดิ่งใช่ปะเป็นการกดกริ่งครับ doorbell ก็คือกริ่งประตูเนี่ยอีกแล้วก็ยังไม่มีใครครับ จะไปตอบรับคำว่าไปตอบรับเนี่ยคือคือเดินไปดูซิว่า เออ ใครมาน่ะ อะไรประมาณนี้ใช่ปะสิ่งที่ผิดก็คือคำว่า rung ครับ ring rang rung rung เป็นกริยาช่อง สาม ใช้กฎข้อเดียวกับข้อ หนึ่ง เลย และประโยคคำว่า and แสดงสิ่งที่เหมือนกัน แปลว่าจะต้องอยู่ในกาลเดียวกัน อยู่ในเวลาเดียวกัน went เป็นกริยาช่อง สอง แสดงว่า rung ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า rang ครับ ถึงจะถูกต้อง และข้อสุดท้ายครับ Have you chose the postcard you like best? แปลว่าได้เลือก โปสการ์ดหรือไปรษณียบัตรที่คุณชอบที่สุดหรือยังล่ะ สิ่งที่เห็นชัดเจนคือ verb to have แล้วจะตามด้วยกริยาช่องสองไม่ได้ เพราะ verb to have แล้วจะต้องตามด้วยกริยาช่องสามเท่านั้น เปลี่ยนคำว่า chose เป็นคำว่า chosen นะครับ ถึงจะถูกต้อง อันเนี้ยมันเป็นแบบฝึกที่ทำให้เราคล่องมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องต่อมาจากความสอดคล้องของประธานกริยาใช่ไหม คราวนี้มันก็จะเป็นชุดของกริยาว่าใครกับใครมันจะมาด้วยกันเสมอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วมาดูว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรครับ วันนี้สวัสดีครับ